เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางใบเรียงเบอร์ทองมหาชนนะครับหนึ่งเมษายนหกเจ็ด เลขมาแรงนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวให้เด่นสองกับเด่นสี่ ต่อไปครับเป็นชุดจัดหนักนะครับหนึ่งเมษา หกเจ็ดนะครับชุดสามตัวยี่สิบสี่ชุดตามนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็นแนวทางของหลวงตาแก้วนะครับให้เด่นสี่เด่นสองเด่นเก้า สอง สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เก้า ไปต่อไปครับเป็นโชคอมรนะครับเด่นสองเด่นหกเด่นเจ็ด สอง หก สอง เจ็ด ขุนศึกพารวยนะครับ เด่นสี่เหนือสี่ห้า สี่เจ็ดเด่นห้าใต้ห้าหกห้าเจ็ด จากเขากรวดครับเด่นห้า ห้าศูนย์ห้าเก้า ฟ้ามหาโชคนะครับเด่นแปด แปดหกและแปดห้า ต่อไปครับเป็นเซียนเหนือเมฆนะครับเด่นสอง สอง สาม สอง สี่ อาจารย์อนุชามหาชนครับ เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นสามเด่นศูนย์ เด่นหกกับเด่นเจ็ดนะครับเด่นจะเป็นเด่นหก ถ้าหกมาจะเป็นหก สาม หก เจ็ด หก ศูนย์ ถ้าเจ็ดมาเจ็ด สาม เจ็ด แปดและเจ็ด ศูนย์ ต่อไปเป็นองค์อินหนึ่งครับเด่นสี่เหนือสี่ศูนย์ สี่แปด สอง สี่ศูนย์ องค์อินสองเด่นสองใต้สองศูนย์ สอง สองศูนย์ สองแปด อาจารย์พิชิตเลขนะครับเด่นสาม ห้าสามและแปดสาม ต่อไปครับเป็นคัมภีร์นพเก้าหนึ่งนะครับเด่นสี่ สี่สอง สี่สาม สี่หก เก้า สี่หก คัมภีร์นพเก้าสองครับเด่นเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกเด่นจะเป็นเก้าหกครับ ต่อไปนะครับเป็นสอเพชรสยามนะครับ เด่นเหนือเด่นเก้า ห้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า เด่นใต้เด่นสอง สอง สี่ สอง ห้า ต่อไปครับเป็นศิษย์หลวงตาจันนะครับ เด่นเก้า เด่นแปด เด่นเจ็ด เด่นศูนย์ เหนือจะเด่นเก้านะครับ สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ใต้เด่นแปด แปด ศูนย์ และแปด เก้า ครับ ต่อไปครับเป็นทิศทางรวยนะครับ เด่นจะเป็นเด่นสี่ สี่ ห้า และสี่ แปด ครับ